คือ จริงๆก็หลายๆคนคงจะทราบ เรื่องราวของเราทั้งสองคนแล้วนะคะซึ่ง ถึงณวันนี้เกือบ3 ปีแล้วที่เราคบกันมาซึ่ง ก่อนหน้านี้ พี่เองก็จะ ทุกครั้งที่ถูกถามว่าจะมีการแต่งงานไหมอะไรไหม พี่ก็ยังไม่แน่ใจว่า จะยังไงเพราะว่า ถามว่า ความแตกต่างของอายุ หนึ่งเราอยู่กับเขาเรารู้สึกดีเรารู้สึก มีความสุขแต่ในขณะเดียวกันในสังคมของไทยเราซึ่ง ความต่างของอายุผู้หญิงที่มากกว่าผู้ชายมันก็ยังเป็นอะไรที่ต้องคิด ค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะคือด้วยขนบแล้ว มันก็ต้องคิดนิดนึง พออยู่ๆมาแล้วเราก็รู้สึกว่า มันชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ เราคิดว่าถึงเวลาที่เราควรจะทำอะไรที่ ให้มันถูกต้องตามขนบ ประเพณีหรือว่าตามธรรมเนียมที่ควรจะทำหรือให้มันชัดเจนว่าโอเคเราชัดเจนแล้วนะเราตกลงจะอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน ไม่ใช่อยู่แบบลอยๆเหมือนก่อนที่ก่อนหน้านี้นะคะก็เลยตัดสินใจชวนกันไปจดทะเบียนเมื่อวันที่6เนี่ยค่ะ
เป็นการพูดคุยกันไม่ได้มีการขอแต่งงานอะไรใช่ไหมคะ
ก็ คือจริงๆเราคุยภาพรวมหมดเลยอะค่ะ เหมือนกับว่า เพราะตอนนี้คิวมันการแต่งงานถ้าครอบครัวของวอลเตอร์เขาพร้อมที่จะมาเลยมันก็สามารถหาวันได้แต่ว่า เราจะต้อง plan ล่วงหน้าเพื่อที่ให้ญาติๆเขาเพื่อนๆคุณแม่เขาครอบครัวของเขา ให้รู้ล่วงหน้าเพราะว่าก็เลย plan เอาไว้ว่าประมาณ พฤศจิกาธันวาหรือมกราอันนี้ โดยประมาณน่ะนะคะ
อันนี้คืองานแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะงานแต่ง
ที่เมืองไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เมืองไทย แต่ทีนี้ กับการจดทะเบียนที่ไปจดวันที่6เพราะว่า มันเป็นวันดีคือเราเช็คแล้วว่ามีหลายวันแต่วันนี้คือดีที่สุดจริงๆแล้วพี่มีงานด้วยวันนั้นแต่ขอกองละครจากเริงเซิงยับเขาพี่ขอครึ่งวันได้ไหมพี่จะไปอำเภอ ค่ะก็เลยก็ไปเขาก็ทำให้ทำเบรกดาวให้ว่าเริ่มตั้งแต่หลังเที่ยงไป
การจดทะเบียนกับคนต่างชาติยากไหมคะพี่
ยากค่ะเพราะว่า ตอนแรกเราไม่รู้เลยว่านึกว่าเดินไปอำเภอได้เลยไม่ใช่ ขั้นตอนการจดทะเบียน เราต้องไปถามรายละเอียดก่อนนะคะที่สถานทูตของเนเธอร์แลนด์ซอยต้นสน ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง เตอร์ต้องมีใบรับรองโสดจากประเทศของเขา คุณแม่ก็ไปวิ่งทำที่อำเภอบ้านเขาแล้วส่ง EMS มาให้ ส่งมาให้เราต้องวิ่งไปที่ Embassy นะคะที่ซอยต้นสนเพื่อที่ให้เขาสแตมป์รับรองว่าเป็นของจริง แล้วก็แปลจากภาษาดัตช์เป็นภาษาอังกฤษนะคะเสร็จแล้วเราต้องเอาเอกสารตัวรับรองโสดจากสถานทูตที่สแตมป์ให้แล้วมาที่กงสุลที่แจ้งวัฒนะ เพื่อให้มาแปลเป็นไทยแล้วก็ให้สแตมป์ว่าเป็นเอกสารถูกต้อง เสร็จแล้วพอได้ฉบับสมบูรณ์ที่แปลเป็นไทยแล้ว ก็ต้องหาวันหาฤกษ์ไปที่อำเภอ แต่ไปที่อำเภอ ก็ยังจดไม่ได้นะคะเพราะว่าทางอำเภอจะต้องส่งเอกสารใบรับรองเนี่ยว่าเป็นใบจริงไหมไปที่กระทรวงต่างประเทศ แล้วถึงจะส่งกลับมาว่าโอเคชัวร์นะจริงจดได้ นั่นแหละค่ะเขาจะถึงได้จดวันที่6นี่แหละค่ะ
อันนี้พี่สุไปจดที่ไหนอะครับ
ที่อำเภอเมืองนนท์ค่ะเพราะว่าพี่อยู่อำเภอเมืองนนท์ค่ะ
ความรู้สึกตอนจดรู้สึกยังไงบ้างครับพี่สุ
ก็ไม่รู้สิก็ <laughs> พี่ว่าก็มันไม่
เหมือนแบบว่าครอบครัวจะได้เติมเต็มอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพี่
ค่ะคือตัวพี่เองพี่ว่า ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรสักเท่าไหร่แต่สำหรับเขา you excite ไหม when we go sign
Yeah, a little bit.
เขาตื่นเต้นนิดหน่อย
<laughs> Yeah, นิดหน่อย
แต่คือเหมือนเราอยู่กันแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันเหมือนไม่ใหม่จนเกินไปแล้วด้วยนะคะ
ทำไมพี่สุถึงรู้สึกว่าเออคนนี้เราไว้วางใจได้ที่เราจะอยู่กับเขา ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าส่วนหนึ่งภาพของสังคมคือเรา เปิดเผยแล้วว่าเราคบกับเขาเราก็พยายามมองข้ามปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดคนปากคนหรือปัญหาระหว่างเราสองคนความต่างวัยหรือขนบอะไรต่างๆพี่พยายามมองข้าม คนไทยส่วนมากก็รู้แล้วว่าพี่คบกับเขาพี่คิดว่าพี่จะพยายาม ให้ชีวิตคู่คือ ให้มันมีความสุขที่สุดอะมองข้ามปัญหาทุกๆครั้งที่ มันต้องมีบ้างอะนะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่พี่ก็ยังไม่เคยแบบ ทะเลาะกันแบบจริงๆจังๆคือเป็นเรื่องเป็นราวส่วนมากก็เรื่อง นิดๆหน่อยๆซึ่งแบบไม่ได้ทะเลาะส่วนมากจะเป็นการคุยกันมากกว่าซึ่งพี่ว่า วอเตอร์เขาก็แคร์แล้วเขาก็ดูเขามั่นคงอะเขามั่นคงแล้วคือเขาไม่วอกแวกหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึก มาถึงจุดนี้แล้วในเมื่อเรามีความสุขเราควรจะทำอะไรให้มันชัดเจนแต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะฝ่ายพี่อยากจดคือเราคุยกันจริงๆนะเราคุยกันจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่ง วอเตอร์เวลามาเมืองไทยบางที ถ้าเขาอยากจะอยู่กับเรานานๆบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องวีซ่าต้องสแตมป์ต้องบินออกบินกลับ นี่ถ้าเผื่อว่าเราแต่งงานกันมันก็มีสิทธิพิเศษของการเป็นสามี หรือตัวพี่เองก็มีสิทธิพิเศษของการเป็นภรรยา เวลาที่จะไปเมืองนอกที่จะไปบ้านเขา วีซ่าอะไรมันก็มีstep ของมันที่จะเดินไปแบบสิทธิพิเศษนะคะ
แอบถามถึงความรู้สึกของพี่วาวเตอร์ค่ะ ว่ารู้สึกยังไงตอนจดทะเบียน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่แล้ว เข้าใจไหม
ถามเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โห
Translate.
Yeah.
<laughs> Translate for me, easy.
How you feeling when we go อำเภอ for sign? How you feeling?
Yeah, a little bit nervous and a little bit excited, but yeah, it's good. Feel happy. Feel very happy. Yeah.
พี่สุรบกวนแปลด้วยค่ะ
แบบ
<laughs> ก็บอกว่าตื่นเต้นนิดหน่อย excite นิดหน่อย แต่ว่าเขามีความสุขค่ะ
ค่ะเขาเป็นคนขอเราจดทะเบียนด้วยใช่ไหมคะ
คือเราคุยกันคือไม่ได้มีใครขอใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือ มันเหมือนกับเป็นการคุยกันมากกว่า เพราะว่า หนึ่งวอเตอร์เขาก็อยากอยู่เมืองไทยสองพี่เองพี่ก็มีโครงการจะไปเปิดร้านอาหารในเมืองของเขาที่เป็นหมู่บ้านของเขาที่ออกจากอัมสเตอร์ดัมไปครึ่งชั่วโมงซึ่งเมืองนั้นยังไม่มีร้านอาหารไทย เวลาเขาจะสั่งจะกินอาหารไทยก็ต้องมาในอัมสเตอร์ดัมหรือไปสั่งที่เมืองหนึ่งที่แบบ ขับรถไปอีก15 นาที 20 นาที right? Some Thai restaurant about
Yeah, something like that.
ก็เลยเราอาจจะไปเปิดร้านเล็กๆ ซึ่งพอเราแต่งงานเราจดทะเบียนมันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ด้วยอะค่ะ
อันนี้
ใครเป็นคนเริ่มพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
เออ พี่จำไม่ได้แล้วมันเหมือนแบบ เรานอนๆแล้วก็คุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเธอคิดยังไงกับเรื่องอนาคตของเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แอบถามถึงสินสอดอ้าวขอโทษพี่เส
อันนี้แสดงว่าพี่สุก็วางแผนไว้ว่าในอนาคตอาจจะไปอยู่ที่นู่นถาวร
เออไม่ไม่ไม่คงไม่อยู่มันเหมือนกับ คงอยู่ตรงไหนถาวรไม่ได้อะบ้านเราเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าอาจจะไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากจะไปทำธุรกิจที่นู่นด้วยไหม
ค่ะค่ะ
พี่สุคะลูกว่าไงบ้างคะจดทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่งงาน
เด็กๆก็ไฟเขียวตั้งแต่ตอนคบละตั้งแต่ตอนคบกับเตอร์ละ คือ ลูกชายเขาเหมือนเขาเข้าใจว่าอะไรถ้าแม่มีความสุขเขามีความสุข เนี่ย
อืม
เขาไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
มีบอกเขาไหมคะว่าแม่จะไปจดทะเบียนแล้วจะไปแต่งงานแล้ว
บอกค่ะบอกเพราะเขาเห็นตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มโอ้ยพอไป คิดว่าไปแล้วมันจดได้เลยมันมีปัญหาเรื่องเอกสารต้องเอาใบรับรองโสดอะไรเขาเห็นเขารู้เรื่องหมด ว่ามันต้องรอนี่มีขั้นตอนไปโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเขาถามถึงสินสอดหรือว่าวันนั้นมีการสวมแหวนหรืออะไรเป็นพยานไหม
ก็ วันแต่งก็คงจะมีอะค่ะ
แต่วันนั้นไม่ได้มีแหวนขออะไรอย่างงี้
<laughs> ว่า ว่า ไม่ค่ะไม่คือเดี๋ยว
คือจดทะเบียนอย่างเดียว
จดทะเบียนอย่างเดียวค่ะจดทะเบียนอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวตอนจัดงานแต่งให้ได้วันก่อนนะคะก็มันก็คงจะมีแต่ว่า พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแหวนจะต้องอะไรยังไงเงินจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบแค่เข้ามาทำให้ถูกต้องตามขนบไทยเราก็โอเคแล้ว
พี่สุเอง
แล้วจะไปจัดงานแต่งที่นู่นอีกครั้งด้วยไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีค่ะคุยกันอีกทีว่าจะไปจัดที่โน่นหรือเปล่า
พี่สุเองคาดหวังการเซอร์ไพรส์ไหมครับแบบว่าคุกเข่าสวมแหวนอะไรอย่างนี้
อืมไม่รู้สิ
<laughs> Like,
อะไร อะไร
Mr. Walter, how much you love Sunari?
oh, very much.
แน
<laughs>
่
Sure.
And how about your family think when your marriage with Sunari?
Yeah, they're happy for us. Yeah, sure.
แปลไทยด้วยค่ะ
Yeah, if we like they feel like if we're happy together, then they're happy as well. So that's good.
Your family very happy
Yeah, they're very happy. Yeah.
They know everything we do.
Yeah, they know, right?
and they like you.
Yeah, sure, very much. Yeah. <laughs>
โดยเฉพาะแม่เขา เพราะว่ามีเพื่อนเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
รุ่นเดียวกันเลยเหรอคะ
ไม่ไม่พี่พูดเล่น
Have you surprised for her when married?
How do you mean?
Surprise for married ค่ะ for her.
You mean when we talk about to get married? It wasn't really a surprise. We liked it. We started talking about it. So it wasn't really like a romantic thing or something like that. It was just yeah, we talked together. So.
แปลด้วยค่ะพี่เขาไม่โรแมนติกก็เลยยังไม่มี
<laughs> Yeah, <laughs> maybe.
อ๋อโอเค
ใช่ แต่เขาก็ตอนที่ไปคุยกันแล้วไปจดทะเบียนกันเขาก็ถามว่าเออมันยังไม่มีงานปาร์ตี้แล้ว ไม่เป็นไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรเราเอาฤกษ์ไว้ก่อนเอาฤกษ์ไว้ก่อนตรงนั้นก็เดี๋ยวเอาฤกษ์สะดวกอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
พี่สุครับอนุญาตถามถึงแบบ เรื่องทายาทแนวโน้มอะครับจะมีโอกาสไหมฮะ
ถามเขาสิ
สำหรับตัวพี่สุเอง
พี่เองด้วยวัยของพี่ ลูกชายพี่บอกมีเอาน้องนะ อยากได้น้องลูกครึ่ง เขาอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้น้องลูกครึ่ง แต่ว่าคือด้วยวัยของพี่ตอนนี้มันก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่แล้วไม่ปกติแต่ว่าถ้าแต่แข็งแรงนะแข็งแรง แต่ถ้าจะมีจริง ๆ ก็ปรึกษาหมอได้ปรึกษาหมอได้
เคยคุยกันไหมครับว่าเขาอยากมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
Yeah, they ask, they want to know about
Some kid, right?
yeah,
Yeah. <laughs> Yeah, maybe we have to see the doctor.
what you think? เนี่ย
<laughs> Can or not?
<laughs> ไปหาหมอนะว่าสามารถมีได้หรือไม่ได้อะไร
Yeah. Yeah,
เขาอยาก
อย่างเงี้ย เขาอยากมีอ่ะคือถ้า
พี่สุคาดหวังกับการสร้างครอบครัวครั้งที่สองยังไงบ้างคะ
พี่สบายๆนะถึงคือถามว่าการจดทะเบียนมันเหมือนการทำอะไรให้มันชัดเจนว่าโอเคเราจะอยู่ด้วยกันนะกับคนนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าชีวิตรักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์นะ เพราะว่าพี่ไม่ ตรงนี้พี่เข้าใจอยู่แล้วกับการผ่านชีวิตคู่ เวลามันมีความสุขอยู่กับมันไปเถอะ เต็มที่กับมัน เวลาทุกข์ก็ อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ พอมันถึงจุด ที่จะต้องแยกกันถึงเวลาอะไรก็ใบสมรสก็ไม่มีประโยชน์ พี่จะอยู่แบบสบายๆแบบไม่คาดหวัง แบบไม่คาดหวังอย่างที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ได้คาดหวังเจอคนนี้พี่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยแต่กลายเป็นคนที่พี่ต้องมาแต่งงานด้วยอีกครั้งหนึ่ง กับครั้งแรกที่แต่งกับพ่อของลูกชายก็ไม่ คือแค่จดทะเบียนกันเฉยๆนะพี่ไม่ได้แต่งชุดเจ้าสาว อันนี้เหมือนจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่ที่จะได้แต่งชุดเจ้าสาว
ถามถึงแฟนๆมาร่วมยินดีหรือยังไงกับพี่ทั้งสองบ้างไหมคะ เห็นเยอะเลย
จริงๆ ก็มีแฟนๆเขาก็ห่วงใย แล้วก็บางคนก็ดีใจด้วยอะไรด้วยคือ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ กำลังใจจากทุกๆคนที่มีให้เสมอมานะคะ
พี่สุคะแล้วเขาทำอะไรในเมืองไทยอะคะเขามา
ตอนนี้วอลเตอร์เรียนหนังสือแต่ว่าวีซ่ามันเหมือนได้เดือนนึงต้องกลับไปแล้วก็สแตมป์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เต็มที่ก็สแตมป์ได้2 ครั้ง แล้วก็ออกไปมาเรียนภาษาแล้วก็ทำอาหารไทย ไป เรียนทำอาหารไทย
เตรียมที่จะไปดูแลธุรกิจของครอบครัวใช่ไหมคะ
คือจริงๆเขาชอบกินอาหารไทยด้วย ก็ทำไว้เป็นไว้ก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้าโครงการเราเปิดร้านได้ ช่วงแรกๆเราอาจจะต้องคุกกันเองทำกันเองอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ต้องไปจ้างใครอะไรเงี้ย
วันนี้แบบวอเตอร์อายุเท่าไหร่ ขออนุญาตถาม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ27ปีครับ
21
ครับ
27ค่ะตอนที่เจอกับพี่24 24ครึ่งมั้งนะ
ฮะ
When we first time we met you 24 ครึ่ง
Yeah 24ครึ่งใช่
24ครึ่ง
พี่สุห่างกันกี่ปีอะคะ
จริงๆ21ปีนะเพราะว่าพี่48
ไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่ด้วยการคบมา3 ปีแล้วเนาะ
ก็เนี่ยก็ถึงตัดสินใจว่าโอเคเราแต่งงานกัน
หลังจากแบบ feedback หลังจากที่เราเปิดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงระหว่างเวลาที่ผ่านมากับพี่สุมีการแบบรับแรงกดดันยังไงบ้างคะ
อ่า
ช่วงแรกๆที่เปิดตัวคบกับวาวเตอร์มีกระแสกลุ่มที่เขาเหมือนแบบว่าเรา วัวแก่กินหญ้าอ่อนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ช่วงแรกก็มีคำพูดหลายๆคำที่แรงๆแต่ว่า มันเหมือนช่วงแรกเราก็คิดตามเขานิดนึงเหมือนกันนะ แต่ไปๆมาๆก็ ไม่ต้องไปคิดตามหรอกเราทำอะไรเรารู้เรามีความสุขเราก็ทำไปแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยอะไรเงี้ย เราทำไป ก็อยู่กันมาจนถึงวันนี้ พอมันเริ่มมั่นใจซึ่งกันและกันเราก็อยากทำอะไรให้มันมั่นคงขึ้น แต่ในเรื่องของอนาคต คนจับตามองอะไรจะยังไงคือชีวิตคู่มันไม่มีสูตรสำเร็จอยู่แล้ว ไม่มีใครการันตีใครได้ว่าใครจะอยู่กันตลอดชั่วนิรันดร์บางที คบกันมานานมากอยู่กันมาจนลูกต้องไม่รู้กี่คนก็ยังเลิกกันได้บางทีสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังมันก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ก็ปล่อยมันไปเป็นตามธรรมชาติ
อย่างกับครอบครัวพี่สุเองอะครับทางคุณพ่อคุณแม่เขาว่าไงบ้าง
พ่อแม่พี่เนี่ย ไม่มีปัญหาเลย คืออะไรที่พี่มีความสุข แล้วไม่เบียดเบียนใครอ่ะ เขา คนที่เขารักมีความสุขเขามีความสุขคือเหมือนลูกพี่เหมือนพี่คือเหมือนเราปลูกฝังกันมาแบบนี้ แล้วก็ไม่ว่าชีวิตจะ ผ่านการผิดพลาดหรืออะไรไม่เคยซ้ำเติมมีแต่คอยให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
พี่สุคะพี่สุเปลี่ยนนามสกุลไหมคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะเป็น เดลาฟแล้วค่ะ
อ๋อเป็นสุนารีเลยละ
จ้ะ เป็นทิมค่ะเป็นทิมเพราะว่าชื่อจริงพี่ชื่อทิม
ก็คือเปลี่ยนชื่อด้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะจริงๆพี่ชื่อทิมอยู่แล้ว
คือชื่อในบัตรประชาชน
ชื่อในบัตรประชาชนชื่อทิมอยู่แล้วทิมสอนนา แต่ชื่อสุนารีเป็นชื่อนักร้องอะค่ะ
ทีมสอน
ค่ะทิมททหารสลีมอม้าชื่อเหมือนผู้ชาย เวลาไปไหนมาไหน ตมนึกว่าแต่งงานกับกระเทยผ่าตัด
ผู้ชาย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย ก็ มีอะไรอยากถามวอลเตอร์ได้นะคะถามก็ได้นะคุยกับเขาก็ได้เนาะเพราะว่า
She
เริ่มชินกับการออกสื่อหรือยังคะเริ่มชินกับการออกสื่อหรือยังตัว
จะ ไม่ชินหรอกเขาไม่ชินหรอกเพราะว่า มันเหมือนไม่ใช่ชีวิตเขาคนละขั้วกับเราเลยนะแต่เขาต้องมาเจอสื่อเจออะไร แบบแต่เขาก็เรียนรู้จากเราแหละเพราะว่าทุกครั้งที่เราเจอแฟนคลับเจอ คนที่ชื่นชอบเราเขาจะรู้เลยว่าเราแบบเราต้องหยุดทุกอย่างที่เป็นส่วนของเราแล้วก็คุยกับแฟนเพลงให้แฟนเพลง เขาก็จะเรียนรู้กับเราจนตอนใหม่ๆเขาจะไม่เข้าใจว่าเธอกำลังกินข้าวอยู่ทำไมเธอไม่บอกเขาว่า ผมฉันกินข้าวก่อนนะบอกไม่ได้ เขาจะเจอเราแค่เรากว่าจะกินข้าวเสร็จอาจจะ5 นาที10 นาทีเราให้เขานาทีเดียวก่อนดีกว่าเขา
พี่สุ
พี่สุจะ plan ฮันนีมูนเมื่อไหร่คะ
นามสกุลอะไรโอเค
plan ฮันนีมูนค่ะ
อะไรคะ
อ๋อฮันนีมูนไปมีนาค่ะ
อืมที่ไหน
plan ไว้ไปมีนาไป
มีนา
ฮันนีมูน maybe tell
Yeah, we are going to Europe for honeymoon. Yeah, maybe Switzerland or
อ่า
สวิตเซอร์แลนด์
Europe. Yeah.
ไปสวิตเซอร์
Mm.
แลนด์แน่นอนแต่ว่าอาจจะมีที่อื่นเพิ่มเติมก็อีกทีนึง
Yeah.
มีแผนลูกเลยไหมคะ
เออ
Can you say love in Thai language too? Can you say love
I love อ๋อ
Thai language?
<laughs> รักคุณนะ
รักคุณเหมือนกันนะ
จ้า
เราไม่ได้คุยกันแล้ว เจนนี่เป็นเจ้าบ้าน
ผมไม่เข้าใจ
โคตรเจ็บ
ฟังแบบชัดๆ ไม่มีตัดต่อจากปากคนบันเทิงกับคลิปจัดเต็ม Subscribe กันได้เลยที่ NineEntertain Official
NineEntertain.